หน่อนี้ก็สวยสวย นี่ อีกหน่อนึงหางดินพี่น้องจ้ะ
สองล้านสามพัน
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
เป็นป่า
พาพี่น้องเข้าป่าไผ่อีกแล้วมื้อนี้เข้าป่าใหญ่
สวัสดีครับสวัสดียามเช้า
แต่มาค่ะ
คนเต็มป่า
คนเต็มป่าเลยอยู่ข้างนอกซาเล้ง
รถเครื่องรถซาเล้ง
มันจะสองคันจอดอยู่นี่ ไปไปรุ่นคือเก่าเฮาก็ได้ ป่ามันกว้างอยู่ดอกจ้ะ หวังว่าสิบไปย่างทางที่เพิ่นเข้า นี่แหละเฮาก็มาประจำแต่ก่อน
มีก็นอนเลย
น้อยอยู่บอกมึงดู ได้อยู่นะเดี๋ยว เด้ก็บ่น้อยนะ
ไม่เห็น
เนี่ยเพิ่นเฝ้าเขาข้างในก่อนเนาะเพิ่นเลยบ่เอาเข็มทาง
<laughs>
ไปเฮาก็ไปรุ่นนำกัน สิลงเรือให้เฮาหรือบ่มาสวยมาสวยคือเก่ามื้อนี่ มาสายเออ
เด็ก
ไปส่งลูกโรงเรียนคือเก่ารถรับส่งยังบ่พร้อม ลองสัวๆอยู่เสียงคน ส่งมาดูบอกเคน น้องเนาะตั้งตัวกูอยู่ บางหน่อก็ถางบ่ไหวจ้ะ ถางยาก เป็นแห้งๆแบบนี้ถางยากยาก
เหนียว
มันเหนียว ขอเจอแบบสดๆดีกว่า เขียวๆฮะเนาะ
อืม
เรายังบ่ไปบ่มาเด้อเพิ่งเข้ามานี่ยังอยู่ที่เดิมอยู่ พี่กอพี่บอกเคน มันจะถางยากนี่ หน่อหนึ่งบอกเคนซับเอาเลย ยื้อยื้อซับเลย เห็นบอกพี่น้อง
อืมครับผม
บอกเคนจิ้มต่อกันให้ดูดินบ่บ่ คือหลังเออแถวหันแหละมันเป็นนูนๆขุยๆลงลึกๆเลย เสียงไม่นอนนางดิน เอาเล่นเนาะ เด็กนอนนี่พี่น้อง ปักใหญ่ ตั้งตะโกใส่เลย
อืม
โอ้สวยมาก ทำละ เด็กโลด อืม
อืม เต็มเสียมเลย
นั่น จิ้มดูนี่ดิ น้อยใหญ่สันใด
น้อย
น้อยเนาะ
น้อย ข้างในครับ รอยเสียบไม่ตลอด นี่ เดี๋ยวนี้เพิ่นคือบ่เห็นจ้ะ
มีหอยหา
อืม
ข้างในคือจังใหม่อยู่เนาะ
อืม
หาคือบอกเอาหนอนนี่ ที่บอกเคนหมายถึงแม่แน่
ตรง มันอยู่นอกกรอบ
อึ๊บสติเห็นแวบๆแม่นบ่บุ โอ้แม่นอีหลีบ่เคน ตามมา สองหน่อบ่เคนเลย โอ้เผาบ่ได้อีหลีต้องถางก่อนจ้ะ หนาม เห็นแบบนี้ก็เกี่ยวคักขนาดเด้อนี่ เอาถาง หนึ่งหน่อ ตาเต่าอันนี้ เป็นตาเต่าใหญ่ แล้วก็อีกหนึ่งหน่อ
สูง
มีอยู่เนาะมุมรอดหูรอดตาหมู
อืม
เสียงก็คมโพด <laughs> แทบไม่ต้องออกแรงเลย แล้วเนี้ย
ได้
เอาไปได้เดี๋ยวสติ๊กสิ โยนไปให้เอง เอา
พอแล้ว
เอาถมพร้อมเด้อ ปูตะปลายนอน ใหญ่แค่เนาะ
อืม อืม ติดติดแหละ
ยังบ่ถึงยังบ่ถึงก็ไป
อืม อืม
เออ
นี่ถ้ามันเชียงโคงเลย
เก็บเครื่องโค้งเลยแบบนี้ งัดขึ้นถึง นี่งัดแบบนี้บ่บ่
อย่างนี้
ลองดู
มันขาดแล้วนะ มันติดเข้าไปข้างในคุณเนาะ
โอ้ หน่อบักใหญ่เลยตรงนี้ก็เป็นนูนๆแบบเขียนๆด้วยนี่
นี่
สงสัย นั่นแหละไปดู ในหอยจิ้มเก่าเพิ่นซื้อ
หอยจิ้มหาก็
น่ะ ลอดหูลอดตาเพิ่นอีกแล้วก่อนนี่ ผู้ทางผู้ สามหน่อ
มันไปฝั่งนู้น
โผล่แต่ปลายเห็นบ่เคน ดิเห็นบ่
นี่ก็อันนี้ก็
สองแล้วสามนี่ที่เฮาเว้า แล้วก็สี่ที่เราเห็นแต่โผล่แต่ปลาย
ชุบ อันนี้ก็ได้ ชัดแล้ว อืม
ดิ เขี่ยมึงดูหน่อยดิหน่อย
ใช่
อันเด เออนั่นแหละนั่นแหละ
ติดเท่าไหร่ อืม
จิ้มโลด เออ อันที โอ้ก่อนนี่ได้หาเนาะ รวมๆเลย ยังน้อยอีกอีกหน่อหนึง โหแต่ปลายน้อยเดียวหาก็เป็นตะเต่า ติดกันเลยจ้ะดูดิตั้งโลแล้วนี่ก็ได้ กอพวกก็ตั้งโลเลย เสียบเลย เขียวมาเออ เอาหมวกก่อน ข้างหลังด้วยจ้ะ ส่องเบิ่งส่องเบิ่งฮะเด้ ปกหยังไว้ ไว้เสียงคนมา
<laughs> ข้าพเจ้าเก็บเอาหน่อยเลย
ฟ้าวฟ้าวพี่น้อง บอกเอาเก่าเอาใหม่
อืม
นานแล้ว
อืม
อยู่พี่สองนอบอกเคน ดิบอกเคนเข่า เข้ามุมนี้แหละ ชุบ นี่ สองหน่อใช่ว่าอีกหน่อหนึ่งฉันจะเห็นอยู่นะ มันมีสองหน่อ จะเก่าเนาะ
นั่นไง
โอ้แม่นี่นี่นี่อันนี้บัง เออเดี๋ยว
อืม
เอาลง ตัวเก่าก็เอาได้ เสียบเลยเดี๋ยวสติ๊กไปเอาให้ดอกฝากฝากคุณ โอ้ยนี่เดี๋ยวเป็นนูนๆนี่แม่นบ่นี่นี่บ่เคนเห็นบ่นั่นน่ะดินดุ้งๆขึ้นนั่นน่ะ เออ โอ้ยบ่แม่น
ต่อต่อ
ตัวเก่า เจอหน่อนางดินแล้ว แต่ว่าหน่อนางดินแล้วก็ ขาวงามอีหลี
อืม
หน่อนี้ก็สวยสวย นี่ ออกนอกโกโอเคคุณดูดู ติดฝากค่ะ เป็นนูนๆนี่นี่โกเก่านี่ เอออันนี้แม่นอีหลี
อืม
แมงบอก พวกแข็งๆแบบนี้สงสัยเด้ โอ้บ่แม่น ชุบ สองหน่อก่อนนี่
อืม
อีกหน่อนึง คนละสองละสามพี่น้องเลย นอนน้อยๆนี่พี่น้องจ๋า เว้นไว้เว้นไว้ สองกูด้วยเห็นบอก ก็สองก็สามมันแป๊บเดียวก็เต็มเป้จ้า
อืม อืม ฉันแบบชอบเสือ
กอเดิมจ้ะย้ายฝั่งมา ขาดแล้วขาดแล้ว อีกหน่อนึงนางดินพี่น้องจ้ะ อืม หลายคักหน่อไม้ ไม้นี่ แหนงพี่น้องเห็นบ่ สองแหนง โอ้แมง
เป็นเมืองเนาะ
เป็นแมงดิ เป็นทั้งสองหน่อเลยเป็นแมงมันจะแข็ง ปักกันออกมาแล้วจ้ะจากป่าไผ่ ได้เป้นึ่งแล้วเป้สะพาย บอกเคนสติ๊กตอนแรกก็เข้าข้างในแล้วก็อ้อมออกมาเลาะริมจ้ะบัดนี้
รถตามทางเขาเจ้า
คนกำลังมาเต็มเลย
<laughs> โอ้เขาเจ้าออกซอยพุ่น
ออกซอยพุ่นบ่
ซอยพุ่นถ้าไปซอยพุ่น
ข้าง
ง่ายแล้ว
อยากบอกว่าไอ้คันที่เพิ่นจอดข้างเฮาเพิ่นได้สอบหนึ่งเต็มๆเลยบอกเคนว่ะ
สอบหนึ่งเลย สอบหนึ่งเลย
บอกเคนเขาไปเอารถได้สติ๊กบ่เขานำผู้
สอบหนึ่งเลย
รถเฮาจอดอยู่ข้างในผู้
แต่ซาเล้งเขายังบ่เห็น แล้วก็มานี่อีกสอง
นี่สองคัน
ถ้าเขาเจ้ามาทางนี้ก็จะบอกเขาเจ้าไปทางพุ่น
เพราะทางนี้เฮาหาแล้ว
เมนย่างเพราะมันเมื่อยพูดไปทางพุ่นล่ะว่า
เจ้าก็หนาเลยเนาะสอบเต็มๆเพิ่นยังบ่เมื่ออีก
ยังเอา
เพิ่นหาขาย
มาแต่เช้าเนาะเขาเจ้ามาแต่เช้าน้ำ เจ้าทางใด
บางคนก็ส่งลูกส่งเต้าจังมาคือเฮาเนี่ยแหละสาย
นี่ สาย
ไปเมื่อบัดนี้เผื่อเมื่อแต่งได้อยู่ดอกจ้ะ สามสี่ห้าโลวังนี้แหละ
ส่งพี่น้องเรื่อยๆใจเย็นๆเด้อ
ส่งเรื่อยๆ
ค่อยๆหาหาไปเรื่อยๆบ่ขาด เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเป็นมืดฟ้ามืดฝนมือนี่ ตกอยู่บ่บ่เคน
นี่แหละ บ่ตกดอก กรมอุตุบอกแล้ว
<laughs>